สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาไขปัญหาโลกแตกข้อหนึ่งนะครับ ที่อาจจะมีหลายคนเนี่ยสงสัยว่าไอ้เกม Flight Simulator ยี่สิบ เนี่ย ถ้าเราไม่มีจอยแบบ joystick fighter หรือว่าจอย yoke อะไรพวกนี้เราสามารถเล่นเกมนี้ได้ไหมคำตอบคือได้นะครับ ก็ดูของผมครับ ไม่มีอะไรสักอย่างเลย มีแค่เมาส์กับคีย์บอร์ดคู่ตัวของมัน เราก็ใช้เมาส์อย่างเดียวครับ ใช้เมาส์แล้วก็ควบคุมพื้นฐานตรงนี้ครับ สี่ หก แปด สอง ห้า ศูนย์ enter จุดก็ใช้แล้วก็พวกคีย์ต่างๆบนคีย์บอร์ดนะครับ ก็อันนี้ผมมาเครื่องมาอยู่บนรันเวย์แล้วนะครับ ผมก็จะลองบินขึ้นดูนะ จริงทุกวันนี้ผมก็เล่นแบบนี้นะครับ มันก็ก็สนุกแบบแก้ขัดพอได้ตามภาษาคนไม่มีไม่มีเนี่ยครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาขาหนีบไปก่อน หนีบกล้องไปก่อน โอเคอ๋อมันบังมือแฮะ ไม่เป็นไร โอเค ผมก็จะเริ่ม take off แล้วนะ แล้วก็ปลดเบรก นี่ไง เครื่องขึ้นแล้วเนี่ย ไปแล้วครับ มาดูมือดูมือ นี่ไง rotate เห็นไหม คือก็ก็ควรจะต้องเล่นแบบนี้ไปครับ ขวา ซ้าย เห็นไหม อย่างเงี้ย มันก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ผมไม่ได้ตั้งค่าอะไรเพิ่มเติมไปนะ แบบ default default ไปเลย เพราะผมก็ตั้งไม่เป็นอยู่แล้ว นี่นะครับผมจะลอง เอ่อ ร่อนลงดูนะ ก็ปิดแฟบก่อน โอเค แฟบมันได้เปิดอยู่แล้วนี่หว่า อาจจะบินไม่ถูกขั้นตอนก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็อย่าซีเรียสเลยอันนี้คือมา test test เล่นๆให้ดู แต่ผมก็เล่นจริงจังบินอย่างเงี้ยทุกวันอะอาจจะมีอีกหลายคนที่เล่นเหมือนผมนะครับ ก็สำหรับใครที่ยังไม่มีไม่มีตังค์ซื้ออุปกรณ์ก็ทำความคุ้นเคยกับวิธีนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็เรียนรู้เรื่องคีย์ไป คีย์ต่างๆ ฟังก์ชัน เอฟ ห้า ถึง เอฟ แปด ก็จะเป็นเรื่องของแฟบนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันแล้วก็ เอฟ หนึ่ง เอ้ย เอฟ สอง กับ เอฟ สาม นี่ก็จะเป็นเรื่องของความเร็วเครื่องนะครับ อ่า กับ อ่า ลดความเร็วเครื่องกับเร่งเครื่องอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ Control Space Bar ก็เป็นการ reset มุมมองนะครับ กด กดไอ้ตรงนี้ขึ้นลงก็อ่าเป็นการนี่เห็นไหม ดูมุมมองนะครับ โอเค มันก็จะประมาณนี้นะ สำหรับใครงบน้อยก็คงจะต้องใช้วิธีนี้ไปก่อนนะครับ เฮ้ย ทำไมหน้าจอมันมืดๆ โอเค เดี๋ยวผมจะลอง บินกลับแล้วก็ลอง landing นะ ผมอาจจะไม่ได้เปิด landing light อะไรอะไรพวกนี้ก็อย่าว่าเลยนะครับ ก็ ชี้ชี้แปะแปะไปนะครับ ตอนนี้ กดตัว S เพื่อดูสนามบินนะครับ สนามบินว่าอยู่ตรงไหน โอเค นั่นไง ผมจะทำการ landing แล้ว เปิด flap landing แล้ว ใช่เปล่าไม่รู้ ผมว่าจะทำไม่ถูกวิธีก็ขออภัยด้วยนะครับ ตอนลงเนี่ยเป็นอีกเป็นอีกอันหนึ่งที่ผมที่ผมไม่ชอบเพราะว่าเครื่องผมมันชอบแหลกนะครับ ก็ตามนี้นะ ก็ลองดูแล้วกันว่า ใครสะดวกวิธีนี้ก็ลองดูถ้าถ้าใครไม่ไหวจริงๆก็ แก้ปัญหาครับ ซื้อจอยเลย ทำไงได้อะ โอเค ผมลดผมลดผมลดพลังงานเครื่องละ โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ย อาจจะไม่ค่อย smooth นะขออภัยนะครับ เพราะว่าผมก็ถือกล้องถืออะไรไปด้วย โอเค เสร็จแล้วก็ parking brake set ครับ นี่ผมใช้ขาหนีบนะ โอเค หยุด จบครับ ได้แค่นี้จริงๆ สำหรับ คนที่ไม่มีจอยก็ คงจะ เอาไว้ขำๆแค่นี้ฝึกเรียนรู้คีย์เลยไปก่อนนะครับ โอเค ก็จบปัญหาโลกแตกไปอีกอันหนึ่งเลยนะ โอเคครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย